สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาหาบักทิดหลอด บักทิดหลอด2นี่ให้มันพ่น เคลือบเงาครับ ให้ จันต๋องเคลือบเงาให้ใหม่ อาจารย์ต๋องตองแต่ง มึงจะพึ่งเปิด
ร้อยเปิดเบิ่ง
บ่
ที่ต้อง
นี่ครับ ก็ปกติแล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นฝาครอบกระจก มองข้าง เจ้ารีโวของผมครับ ทีนี้ ของเดิมเนี่ยมันเป็นสีพลาสติก ก็คือสีดำเนื้อพลาสติกเลย นะครับ เนื้อพลาสติกดำผมก็เลย มองว่ามัน ไม่สวยมันไม่เงา ผมก็เลยให้เอามาพ่นเป็นสีตัวรถ ตอนนี้ก็พ่นสีตัวรถแล้ว คือ ความเงามันไม่กระจ่าง มันไม่สว่างติดตานะครับ ก็เลยต้องเอามาเคลือบ อีกรอบหนึ่ง
เคลือบใหม่ ให้มันเงา
ช่างตองบอกจะเคลือบให้แบบเงาตาแตกเลย นะ
เงาไหลเลย
เงาหลายกันไหลเลยห้ามให้มีน้ำตกนะ
เอ้ย
นี่ครับ
โหระพา
การ
พร้อม
ทำงานนะครับทำงานถ้าเรา ละเอียดกับงาน เราเอาใจใส่งานนี่อะไรก็ออกมาดีหมดนะครับ
เนียน
ช่างแต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง อันนี้ห้องพ่นนี้ก็เป็นห้องพ่นของช่างต๋อง นะครับ ยกเว้นถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่ลงมาก็จะมี ช่างที่เข้ามาพ่นแทนกันชดเชยกันได้ ช่างพ่นตอนนี้ก็มีอยู่4 คนครึ่งครับ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนี่ พ่นเดี๋ยวก็พ่นดีมั่งเดี๋ยวพ่นไม่ดีมั่งเขาก็ไล่ไปทำอย่างอื่นนะครับ เหลือแต่ชื่อแล้ว เท่าแก่ใหญ่ วันไหนพ่นดีก็พ่นดีเหลือเกิน นะครับตอนนี้ก็ เอาชิ้นงานอะไหล่นะครับเข้ามาเก็บสีแล้วนะครับ ก็จะ พ่น ลงสีจริงนะครับ ทีนี้หลังจากลงสีจริงเสร็จปุ๊บก็จะ ปล่อยให้ สีมัน แห้งก่อนนะ ขั้นแรกอันดับแรกเลยนะครับเขาก็จะทำความสะอาดนะเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนการพ่นสี นะครับ ช่างเขาหลังจากเขาลูบน้ำมาเนี่ยเขาลูบน้ำลูบกระดาษทรายละเอียดมาเรียบร้อยมันจะเนียนมากนะครับ ถ้าใครเป็นช่างสีช่าง อู่สีอู่รถอู่ซ่อมรถยนต์เขาก็จะรู้นะครับ ว่าวิธีการเป็นไง แต่ว่าวิธีการของแต่ละคนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ความพิถีพิถันนะครับบางคนมักง่ายก็ ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดแล้วก็สาดสีเลยอย่างอู่แท็กซี่ยกตัวอย่างนะครับบางอู่นะฮะไม่ใช่ว่าทุกอู่นะครับบางอู่บางคนนะครับเขาก็มองว่างานมันเร็วนะครับเขาก็ทำแบบนั้นแต่ถ้าเป็นงานอู่ประกันหรืองาน อู่ใหญ่ๆหลายๆอู่ที่เขาทำกันเขาต้องเก็บความละเอียดนะครับนั่นก็คือ ก็จะเอาผ้าแห้งมาเช็ดให้สะอาดนะครับ ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาดเสร็จปุ๊บก็จะตามด้วยเขาเรียกว่าผ้าเหนียวเนาะมันจะเป็นผ้าเหนียว เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับช่างตองแตง มันมีเปล่าไม่รู้มันเอาไว้ไหนไม่รู้นะครับมันจะเป็นผ้าเหนียวคือช่างเขาจะรู้นะครับหลังจาก ใช้ผ้าเหนียว เช็ดทำความสะอาดนะครับเขาก็จะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยครับ กระดาษทิชชู่เนี่ยจะชุบกับน้ำยานี่ตัวน้ำยาเช็ดคราบ เพื่อจะมาทำความสะอาดตรงนี้นะครับทำความสะอาดให้หมดเลยทำความสะอาดให้แห้งนะครับ คือเอาง่ายๆไม่ให้มีคราบมันไม่ให้มีคราบรอยเหงื่อใครนิ้วมือเราติดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราพ่นไปแล้วมันจะขึ้นซิมิไนท์หลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอน การลงสีครับทีนี้ เขาก็จะลงสี สีจริงก็คือสีตัวรถนะครับเนี่ยที่เป็นสีบอลเนี่ยนะครับสีบอลเนี่ยเขาก็จะลงไปก่อนรอบนึง หลังจากลงรอบแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมาดูรายละเอียดอีกครับมาดูรายละเอียดว่า สีตรงไหนมันขึ้นเต็มไม่เต็มนะครับ ก็หลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วว่าสีมันขึ้นเต็มไม่เต็มแล้วเขาก็จะเอา ผ้าเหนียวนะครับผ้าเหนียว มาเช็ดไล่เช็ดอีกทีนึงพอหลังจากไล่เช็ดผ้าเหนียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาไล่เช็ดเรียบร้อยเขาก็จะลง ซ้ำนะครับลงสีจริงซ้ำ อยู่ที่ว่าช่างแต่ละคนจะลงซ้ำกี่รอบนะครับบางคนก็ลง2รอบบางคนก็ลง3รอบก็แล้วแต่ครับแต่จะไม่มีใครลงรอบเดียว นะครับหลังจากที่ลงสีจริงไปเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะปล่อยให้สีแห้งไปก่อน เขาจะปล่อยให้สีแห้งไปประมาณสัก10นาที15นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการ ลงแลกเกอร์นะครับเคลือบแลกเกอร์การเคลือบแลกเกอร์ก็จะมี กรรมวิธีแตกต่างกันไปบางคนก็ใช้อัตรา2 ใน 4นะครับบางคนก็1 ต่อ 3แล้วก็แล้วแต่ผมก็รายละเอียดตรงนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแลกเกอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของรถต้องการหรือ งานประกันเขาระบุมาว่า ต้อง ใช้แลกเกอร์ตัวนี้ให้ลูกค้านะ อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะใช้ให้แลกเกอร์ก็จะมีหลายอย่างหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วไม่ว่าจะเป็นดูปล้องนะครับไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อ อะไรนะมาจากอเมริกาเดี๋ยวผมพามาดู นะครับ ก็จะมี หลายยี่ห้อนะครับแลกเกอร์เนี่ยพวกเนี้ยก็จะมียี่ห้อเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย GL 9960อะไรไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักยี่ห้อมัน นะ เนี่ยครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ก็ ยี่ห้อมันนะครับผม ยี่ห้อพวกยี่ห้อแลกเกอร์ยี่ห้อฮาร์ด ก็ผสมฮาร์ดเข้าไปตัวเร่งฮาร์ดนี่คือเป็นตัวเร่ง เขาเรียกว่าเร่ง การแห้งเพื่อให้มันแห้งมันเงามันวาวนะครับก็ ผสมอัตราส่วนของแต่ละตัวลงไปนะครับเนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าแต่ละกระป๋องนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องหรือกาพ่นนี่ กาพ่นนี่ก็จะเป็น ของอู่ซื้อให้ ช่างนะครับอย่างช่างบอกว่ายี่ห้อนี้ดีซื้อ กายี่ห้อนี้ให้ผมหน่อย เราก็จะซื้อให้แต่ว่าต้องรักษาให้ดีนะครับต้องรักษาให้ดีต้องดูแล อุปกรณ์ของตัวเองทุกอย่างต้องดูแลให้ดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของไอ้เจ้าต๋องมัน นะครับตรงนู้นก็จะเป็นของช่างศิลป์ฝั่งนู้นจะเป็นของช่างศิลป์นะครับส่วนของพี่เก้นะครับช่างผสมเขาก็จะอยู่มุมนี้แล้วก็มีห้องผสมสี นี่ครับห้องผสมสีก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ห้องผสมนะครับห้องผสมสีห้องผสมสีนี่คือ อันดับแรกเลยคือต้อง ไม่ให้มีลม ไม่ให้มีลมเลยเวลาเราผสมสีหยดแม่สีหยด มุกลงตาชั่งเนี่ยมันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้นิ่งตาชั่งมันจะได้นิ่ง ติดกระดาษกาวครับ
เปิดกาวไว้ก่อนครับ เอ้ยเนาะ
เป็นยังไงนี่บ่มีหำบ่ที่จับแต่หำหมูแท้
กระเทยเถ่าอุบลเด้อมาเอาเด้อพี่น้องญาติผู้ใดเด้อพระเยซูนี่
บ่กระเทยเท่าบ่นี่
สุพี่ไม้กิ่งนี่
ว้ายคุณ
นายสุนี่ นายสุพันธ์กิ่งพี่ไม้
ตายตายตาย
ขาอ่อนน่ะเด่นน้ำนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ กระเทยมีพุง ตายแล้วกระเทยทอง
กระเทยเถ่าอุบลอำเภอม่วง30เด้อพี่น้องมาหามาเบิ่งเด้อ
ตาย นี่บ่ กระเทยทองบ่นี่ ตายแล้ว
ญาติผู้ใดนี่ญาติผู้ใดนี่ญาตินั่น
เพื่อนจับหำอีกแล้ว โอ้ย
ให้เรียนจับเปิดให้เรียนบ่เรียนระวังเลย โอ้ย
เปิดออกเห็นน้องบอกกล้วยตกใจเด้
บังไฟด้านตัว
<laughs> นี่ก็ เสร็จแล้วครับคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พ่น ตัวทงตัวถัง นะครับเสร็จหมดแล้วนะครับบอดี้เสร็จหมดแล้วก็เหลือ ยกหัวใส่แล้วก็มันเหลือชุดสายไฟครับ ก็เลยต้องรอก่อน เหลือชุดสายไฟคันนี้ ครับผมเอาเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ช่วยเข็นหัวเข้าไปเก็บก่อนครับผม เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ